สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆมาฝึกอ่าน หนังสืออ่านเพิ่มเติม มานะมานี ซึ่งใช้ในการเรียนการสอนภาษาไทย ระหว่างปีพุทธศักราช 2521 ถึงปีพุทธศักราช 2537 เป็นชุดแบบเรียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ บทที่ 23 มานะและปิติจะไปบ้านวีระ บ้านวีระอยู่ห่างบ้านปิติและมานะ มานะขี่เจ้าแก่ ปิติให้มันเดินช้าๆ เจ้าแก่พอใจร้องฮีฮี ปิติ ถ้ามานะขี่เก่งแล้ว จะให้เจ้าแก่วิ่งก็ได้นะ มานะ ฉันไม่อยากให้มันวิ่ง มันแก่มากแล้ว เดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ไหว เจ้าแก่พอใจ ร้องฮีฮี มานะนึกได้ว่าบ้านวีระอยู่ห่าง เขาจึงให้ปิติขี่เจ้าแก่บ้าง ปิติขี่เจ้าแก่ มานะเดิน เขาไม่ขี่สองคน เดี๋ยวเจ้าแก่จะแย่ เจ้าแก่เดินช้าๆ พอถึงบ้านวีระ ก็เห็นวีระใส่เสื้อสีขาวอยู่ใต้ต้นไม้ แบบฝึก 1. ไม้ยมก อยู่หลังคำใด ให้อ่านคำนั้นซ้ำ ดีดี ต่ำต่ำ ไวไว ช้าช้า ฮีฮี ต่างต่าง ห่างห่าง นิ่งนิ่ง ม้าร้องฮีฮี สีดำดำ ทำดีดี สิ่งต่างๆ 2. คำที่ขึ้นต้นด้วย ก จ ด ต บ ป อ ผันได้ครบ5เสียง อ่านตามแนวตั้งและแนวนอน แก จา ดู เตา โบ ปี อ แก่ จ่า ดู เต่า โบ ปี อ แก้ จ้า ดู เต้า โบ ปี้ อ แก จ๋า ดู เตา โบ ปี อ แก่ จ๋า ดู เต๋า โบ ปี อ๋อ แก แก่ แก้ แก แก๋ จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า ดู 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 เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า โบ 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 ปี ปี ปี้ ปี ปี อ อ อ้อ อ อ๋อ 3. ฝึกอ่านคำที่มีวอสะกด ให้อ่านว่า เดีย วอ เดียว เดีย วอ เดียว เจีย วอ เจียว เคีย วอ เคียว เขีย วอ เขียว เสีย วอ เสียว กา วอ กาว ดา วอ ดาว ขาวอ ขาว เห วอ เหว เล วอ เลว ผิ วอ ผิว สิ วอ สิว หิ วอ หิว แถ วอ แถว แจ วอ แจว 4. สระเออ เมื่อมีตัวสะกด มีรูปเป็นสระเอ สระอิ ให้อ่านว่า ดอ เออ นอ เดิน ดอ เออ นอ เดิน กอ เออ นอ เกิน นอ เออ นอ เนิน กอ เออ ดอ เกิด ถอ เออ ดอ เถิด ปอ เออ ดอ เปิด ชอ เออ ดอ เชิด บอ เออ กอ เบิก ลอ เออ กอ เลิก ชอ เออ งอ เชิง พอ เออ งอ เพิง ตอ เออ มอ เติม ดอ เออ มอ เดิม จอ เออ มอ เจิม 5. ฝึกอ่าน ข่าว ข้าว แก้ว แล้ว นิ้ว หิ้ว เขียว เคียว เกี่ยว เที่ยว เลี้ยว เดี่ยว นิ้วมือ ถือเคียว ก๋วยเตี๋ยว ไปเที่ยว เดี๋ยวนี้ จู๋จี๋ แม่จ๋า ผ้าขาว เกี่ยวข้าว ลมหนาว ข่าวดี สีเขียว เลี้ยวซ้าย ใช่แล้ว เลี้ยงแมว แจวเรือ เสือดาว ก้าวเดิน เงินทอง ของเดิม สำหรับวันนี้ก็จบบทเรียนบทที่ 23 แล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปค่ะ